สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วายวายสไตล์บ้านๆนะคะ พามาชมบ้าน บ้านสวนเกษตรนะคะ ที่น้ำท่วมไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูร่องรอยนะคะ ว่าตอนนี้ น้ำที่ท่วมจะเป็นอย่างไรนะคะ หมูหมากาไก่อยู่อย่างไรนะคะ ก็มีสภาพนะคะ ที่ลดไปบ้างนะคะ ก็ลดไปบ้างนะก็มีร่องรอยนะคะเพื่อนๆ ก็จะแฉะอยู่นะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยว ปรับกล้องก่อนนะคะ อ่าคอกวัวคอก วัวคอกควายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เอามารวมกันไว้นะคะ ก็ถือว่า น้ำลดเยอะไปเหมือนกันนะคะ ก็ยังอยู่ในคอกอยู่เนาะ วัวตัวลายยังนอนหันหลังให้เลยนะคะ ก็จะเดินไปอ่าถ่ายลำบากหน่อยนะ ถ่ายคลิปลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าแฉะนะคะ เพื่อนๆ ก็จะให้ดูสภาพนะคะ ว่าน้ำลดลงแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวนี้ก็เดินไม่ได้นะคะ แฉะ <coughs> โดยว่าเราไม่ใส่ได้ใส่รองเท้าบูทนะคะ ก็ จะเห็นเป็นประมาณมานี้นะคะ ต้นกกเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห โดนน้ำ แต่ก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ ก็เหลือแต่จะขึ้นใหม่เนาะ ต้นกกนะคะ กกที่เอาไปทอเสื่อทอสาดนะเนาะ โอ้ก็โดนน้ำเล่นงานซะจน บางตัวก็เน่านะคะ แต่ ต้นกกนี้ประเภทว่าเขาชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ มากไปก็ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆ เพราะไวเคยเคยเอาไปลงกระถางแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเลี้ยงยากเหมือนกันนะคะ ต้องรู้ใจจริงๆ ถึงจะเลี้ยงได้นะคะ ต้นกกเนี่ย ต้นกกนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ต้องเพียบเลยสะพรั่งเลยนะคะ เรามาดูมุมนี้ก่อนว่า โอ้ทางเดินเละเลยนะคะ ขึ้นไปตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ ข้างๆก็เป็น อืม ห่าน โอ้โห เดินไม่ได้เลยนะเนี่ยลื่น เนี่ยเราก็มองไกลๆนะคะว่า โอ้จะไปกระท่อมน้อยกันนะคะ ค่อยๆเดิน ดอกแคเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ก็จะเก็บลำบากหน่อยเนาะ ก็จะเก็บลำบากหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ออกไปพื้นที่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเท่าที่ไปได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องรักษาสุขภาพของเราด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวไปไปปรับกล้องใหม่ก่อนนะคะ กล้องรู้สึกว่าจะลอยขึ้น โอเคนะคะ อ่ะไป มาดูมุมนี้หน่อย โอ้โห อยู่กันอย่างไร เป็ด โอ้ตอนนี้ลุงก็ ตอนนี้ลุงต๊อกก็ได้ล้อมนะคะ ล้อมข่าย ล้อมตะข่ายพลาสติกนะคะ อืม เดินลำบากนะคะเพื่อนๆ ล้อมไม่หมดเลยนะคะ ก็จะ โหเละเลย ตรงนี้อยู่ไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นสถานที่ เลี้ยงเป็ดเลย ปล่อยเป็ดตามลำพังเลยนะคะ โหไซไซขน หล่นเกลื่อนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วนอนตรงไหนนอนกับเป็ดเลยนะคะ นอนด้วยกันหมดเลยนะคะ ส่วนกล้วยเป็นอย่างไรโอ้ไปดูไม่ได้เลย เดินไม่ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนกล้วยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ โดนน้ำเป็นอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยฝนลง ฝนเพิ่งหายไปช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆ ฝนหายไปช่วงบ่ายนะคะ ก็ความเป็นอยู่แบบวิถีชีวิตบ้านๆนะคะเพื่อนๆ อ่า ที่วันนี้วายพาออกมาชมนะคะ ว่าจะพาออกไปชมตรงที่น้ำ น้ำลดแล้วนะคะ ถ้าทางจะ อืมหืมนี่นี่นี่มาดูมาดูเรามาเจออะไรแล้วนี่ อ๋อ นี่ เพื่อนๆรู้จักไหมคะเนี่ย รู้จักไหมคะ นี่ มีสามตัว <laughs> โอ้ ไปวายลืมชื่อนะคะ ชื่ออะไร ชื่อเขาอะไร ไก่งวงหรือเปล่า ไก่งวง ไก่งวง ไก่งวงหรือเปล่า <laughs> โอ้ย คนถ่ายก็ไม่รู้เรื่องเลย ไก่งวงเนาะ ยังละอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังละอ่อนอยู่ ส่วนเป็ดกาบกาบก็โห ตัวกำลังเหมาะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลย ดูไซส์ขน ไซส์ขนเต็มไปหมดเลย ไซส์ขนหรือว่า หรือว่าทะเลาะกันก็ไม่รู้เนาะ แต่ไก่งวงสามตัวนี่สวยนะคะ ไม่ว่ายกแทบจะเรียกนกยูงแล้วตะกี้นี้นะคะ ไก่งวงเนาะ อืม ปีกก็ก็สวยนะคะ พอโตขึ้นมาแล้วโห โอ้สวยสวยสวย สวยมากเลย ไก่งวง เป็ด ครบวงจรเลยนะคะลุงต๊อก อาจจะพาเดินไม่ครบเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดินลำบากเนาะ โอ้โห ข้างหลังนี่ดิ เละไปหมดเลยนะคะ ข้างหลังนี่เละไปหมดเลยน้ำท่วมข้างหลังนะคะ ตรงที่ ตรงที่ลุงเขาเลี้ยงหมูนะคะ ตรงนั้น ถ้าจำได้นะคะ เนี่ย เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูนะคะ ก็เป็นที่ระบายน้ำให้ ให้หมูเนาะ อบอุ่นดีจังเลยอยู่แบบนี้เนาะ พื้นที่กว้างขวางก็ให้สัตว์เลี้ยงต่างๆปล่อยไปตาม สะดวกเลย นี่เจ้าลายตื่นแล้วอ่ะ ฉี่ละ อีหมีพี่มันกันไปหมดเลยลูกเจ้าลายตื่นละ เจ้าลายลุกแล้ว ตัวใหญ่เลย ก็นับแรมเดือนแล้วเนาะเราไม่ได้ ถ่ายอ่าพวก วัวให้ชมนะคะก็กลับมาถ่ายทำให้ชมแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาแบบ เจ้าของเขาไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไร ก็ดูตามภาพนี่เนาะ
นี่นะ
ไปหมีไปละ ไปเลย วี อาร์ สองตัว สองตัวเลยเอามาเฝ้า อ่ะหยอกกันเพลินๆ ตัวแม่ก็ตัวผู้บ่ลุง
ตัวผู้ทั้งสอง
อันอันที่สามตัวนั่นเป็นเป็นไก่งวงบ่
ไหน
ไก่ อันอัน
ไก่ง่วงมันใหญ่กว่านี้คอมันยาวกว่านี้สูงกว่านี้
อันไก่ไก่หยังนะไก่ตอ
ไก่ต๊อกไก่ต๊อก
โอ้ไก่ต๊อก โอ้ยมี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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย
นี่มานี่เลย อันนี้ ไก่ต๊อกไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกไก่ต๊อกโอ้ ไก่ต๊อกนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไก่งวงเหมือนของไวๆนะคะ <laughs> ไวๆไม่รู้เนาะเรียกไก่ต๊อกนะคะไม่ใช่ไก่งวง เดี๋ยวจะไปแก้ไขใหม่ โอ้ย
นั่นเด้นั่น
ไหนสามตัวนั่นเด้ที่ขังอยู่น่ะแม่นบ่
เออนั่นก็แม่น
ใส่ลุง
ลูกมัน
ลุงชี้ไป
นี่รุ่นแม่มันนี่
ไหนไหนแม่มันอยู่ใส่
นี่นี่นี่
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเพื่อนๆดูนะคะไวๆพายจับอ๋อนี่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 
เออยืนอยู่นี่ก็ได้ตัวนั้น เออ
นี่ไงรุ่นตัว อ๋อไก่ต๊อก ไก่ลุงต๊อกเลี้ยงไก่ต๊อก นี่คือไก่ต๊อกนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไก่งวงของไวๆนะคะ ไวๆพูดผิดนะคะไวๆไม่รู้เนาะ โอ้นี่ตัวแม่นะคะ โอ้ แล้วลุงเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังคะ
นั่นลูกมัน
แล้วไก่ไก่ต๊อกนี่เลี้ยงไว้เฮ็ดหยังคะลุง
ส่วนมากเขาจะเลี้ยงกินไข่
อ๋อกินไข่มีไข่มันบ่นี่
เออมันไข่ดก
อ๋อ
คุณเห็นปลาไข่อยู่ทั้งนองสาม สามสิบกว่าหน่วย
ตอนนี้มีบ่
นะ
ตอนนี้มีบ่
นี่ที่เป็น พูดมันอยู่ใน อยู่ข้าง
โอ
ข้าง้นอก
อ๋อไก่ต๊อกเป็นไก่ที่เลี้ยงไว้ กินไข่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดกด้วยเด้อไข่ต๊อก
นก
โอ
เพาะลูก้ขายก็ได้
ตัวมันเอาไว้ลาบบ่ลุง
เออลาบ้
โอ
เออ
ก็สมมติเราเราเราลาบนกเนาะ เขาสูงมาให้เราเราลาบนก
เออ เพราะว่า ลาบไก่ตองตัวก็ว่าแซ่บที่สุด
โอ้ลาบไก่ต๊อกอร่อยที่สุดนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณลุงต๊อกนะคะ ลุงต๊อกเลี้ยงไก่ต๊อกนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชมบายบายสไตล์บ้านๆนะคะ เดี๋ยวตามไปชมไข่อีก
ธรรมชาติมัน
แถมอีกนิดนะคะเพื่อนๆลุงตั๊กใจดีพาไปดู
มันเป็นไก่ป่าเด้ ไก่อยู่ในป่า
พาไปดูไข่ไก่ต๊อกนะคะลุงต๊อกพาไปดูไข่ไก่ต๊อกนะคะเพื่อนๆตามมา ตามมาเลยนะคะ จะไข่ในป่าวาซาน ไข่ในป่าเดี๋ยวเราจะเราจะได้เห็นกันนะคะว่าไข่ไก่ต๊อกของลุงต๊อกจะเป็นอย่างไร ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันได้นี่ลุง
โอ้
นั่นก็ไม่เคยเห็นด้วยกันเด้อลุง โอ้ดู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 นะคะเพื่อนๆอุ้ยนี่แม่มันอยู่อยู่ด้วยลุง
แม่มันฟักสามแม่เป็นตัว
โอ้โอ้โอ้อุ้ยนี่อีกสองตัวลุง โอ้ยโอ้โอ้โอ้มีหนามด้วย โอ้
ไข่
โอ้ว้าว เหมือนไข่ไก่เลยโอ้เขาตกใจเขาตกใจ โอ้เหมือนไข่ไก่เลยลุงโอ้โอ้
โดยมากมันสิไข่ใส่กันแบบนี้ละ
อ๋อ
มัน มันบอกก็บอกบ่หมดบอกได้แต่
อ๋อ
หาหกโตถือว่าดีแล้วนะ
ตกใจ ค่ะ อ๋อ
บอกได้ก็จะไปขังไว้จังซั่นแหละ
อ๋อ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 
คัน ปล่อยคือไก่น้อยเฮานี่แมวกินหมด
ค่ะ
มันว่าแต่ลูกนก
อ๋อ
ยังซ้ำกับปั้นน่ะก็ยังอันนี้อยู่ ยังกินหมด